สวัสดีค่ะ กิ่งไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 ค่ะ ไผ่ที่รากอากาศมาให้เห็นชัดเจนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไผ่ที่ขยายพันธุ์ได้โดยการตอนกิ่ง รากมารอบเลยนะคะ มารอบกิ่ง ตัวนี้คือกิ่งที่เราตัดสดๆเพื่อที่จะมาชำนะคะ แล้วก็เป็นอีก2อันนี้ก็คือ2กิ่งนี้ก็คือกิ่งที่เราตอนแล้วนะคะ ก็จะมาชำถุงเช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นหนึ่งตัวนะคะที่ให้ความสนใจ ถือว่าเป็นกระแสก็ว่าได้นะคะสำหรับช่วงนี้ เนื่องจากว่าตัวนี้จะเป็นการขยายพันธุ์โดยการขุดเหง้านะคะ แล้วก็ตอนกิ่งได้ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์ 9 สวนธนภัทรสกลนครค่ะ